สวัสดีครับผมมาวันนี้เราก็ อยู่สวนทุเรียนกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ ผ่านมานะครับหนึ่งฤดูกาลแล้วเนาะ สำหรับทุเรียนนะครับ ปีนี้ ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาที่แบบว่า หนักพอสมควรนะครับตั้งแต่ เริ่มทำดอกกันมาเลยนะครับก็เจอทั้งฝน นะครับอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับบ่อยๆตลอดเวลานะครับ นะฮะวันนี้ชาวสวนทุกคน แถวจังหวัดจันทบุรีเนาะที่ที่เราเจอกันมาเนี่ย นะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ค่อนข้างหนักพอสมควร นะครับแล้วปีนี้ต้นก็ตายหลายเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ ผลผลิตอ่ะมันก็ออกได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยเนาะนะฮะผมก็อยากจะฝาก ชาวสวนทุกท่านนะครับว่า เราต้องผ่าน ห้ารอ ต่อจากนี้ไปให้ได้นะครับถ้าคิดว่า เราจะทำสวนทุเรียนนะนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ รอแรกนะครับรอที่หนึ่งนะฮะ เชื้อโรค นะครับเราต้องเจอกันอยู่แล้วนะครับเชื้อโรค นะฮะเพราะว่า มันอยู่ในดินเนาะ มันอยู่ในดินนะครับอยู่ในอากาศนะครับใบก็เป็นได้สามารถเป็นได้นะครับพวกท็อปพวกอะไรพวกนี้ก็เป็นได้ นะครับรอที่สอง อันนี้หนักหน่อยเชื้อรา นะฮะเราก็ต้องเจอ ประจำอยู่แล้วเชื้อรา มันจะมากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่ การบริหารจัดการของแต่ละสวนนะฮะว่าเราจะจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ยังไง นะฮะก็ปีนี้ก็ เรียกว่าโดนกันเยอะนะ พอฝนตกมาเยอะๆปุ๊บเนี่ย พอ ฝนมันเยอะใช่ไหม มันก็ทำให้ เชื้อราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพราะมันอยู่ในดินตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะรุนแรงมากขนาดไหนเราจะรับกับมันไหวหรือเปล่านะฮะมันอยู่ที่เราด้วย นะฮะส่วนรอที่สามนะครับ ไรแดง ตัวไรแดงเนี่ยนะฮะมันจะมาพร้อมกับ ลมหนาวเนาะลม เฉยๆนะฮะ พอเวลามันมีลมมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องป้องกันพวก ไรแดง นะฮะแล้วแต่ละปีมันก็ไม่เหมือนกันบางปีมันก็ดุบางปีมันก็ไม่ดุ นะเช่นปีเนี้ย พอเราโดนลมปุ๊บเนี่ยใบ ใบแก่นะครับมันก็จะมีไรแดงถ้าส่วนใหญ่นะ พอใบแก่มันมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปเข้าไปทำลาย ดูดนะฮะดูดน้ำในใบ ใบมันก็หลุดใช่ไหมครับอันนี้ไรแดงอันนี้สำคัญนะ ไรแดงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เขาเรียกนะ ในการดื้อยาง่ายที่สุดนะครับเพราะว่า มันเหมือนกับแมงมุมนะครับมันเหมือนกับแมงมุมมันสามารถไปไหนก็ได้นะครับถ้าเราพ่นไม่โดนตัวมันหรือคุมไข่ไม่ได้จริงๆมันก็จะเกิดขึ้นเร็วมากนะครับอันนี้ไรแดงนะ นะฮะส่วนรอที่สามนะครับคือลม นั่นแหละก็คือต่อจาก ไรแดงนะครับมันก็มีลมตลอดอยู่แล้วปีนี้นะมันโดนทั้งลมทีนี้ไอ้ลมเนี่ย มันไปเจอลมหนาว นะครับหนาวที่แบบว่าจัดๆเลยนะครับพอลมหนาวจัดๆเนี่ย แล้วมันก็มีลมเรื่อยๆปีนี้มีประมาณห้ารอบได้มั้งที่โดนลมกันนะ เสร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้ต้นที่มันมีอาการป่วยอยู่แล้วใช่ไหมครับพอโดนลมมากๆเนี่ย มันก็เกิดอาการคายน้ำนะครับพอคายน้ำปุ๊บเนี่ยไอ้ต้นไหนที่มันเป็นโรคเนี่ยมันก็จะเหิดระเหยหมดเพราะว่า มันคายน้ำนะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไรมันหนาวเนาะมันหนาวด้วยมีลมด้วย นะให้อะไรไปมันก็ไม่กินเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ต้นที่มันเป็นโรคเนี่ยมันก็จะทิ้งใบเลย นะครับมันเหมือนกับ อ่ามันคายน้ำจนมันแห้งไปเองแห้งจนมันตายครับ นะฮะอันนี้สำคัญนะนี่เริ่มมันจะเป็นวัฏจักรของมันเลยนะครับ ส่วน อันสุดท้ายรอที่ห้านะครับ ก็คือ แล้ง ปีนี้ แล้งพอหมดฝนปุ๊บไม่แล้งเลย นะครับแล้งเลยแล้วที่สำคัญคือร้อนด้วย นะครับพอร้อนปุ๊บเนี่ย ปัญหาที่ตามมาก็คือ ลูกที่ จะต้องการน้ำเนี่ยบางทีเราให้น้ำไม่พอ นะครับมันก็อาจจะสุกได้ก่อนกำหนด ด้วยอากาศที่มันร้อนไงนะครับมันก็สุกก่อนกำหนดได้ โดย พอมันสุกก่อนกำหนดเนี่ย สีมันก็ไม่ได้นะครับเนื้อแป้งก็ไม่ได้นะครับมันหลุดลงมาแล้วแต่ มันไม่สุก เนื้อเนี่ยยังขาวอยู่ นะครับแล้วที่สำคัญคือ ตาย นะครับต้นทุเรียนตายเลย นะฮะรอบรอบสุดท้ายเนี่ย แล้งด้วยนะครับแล้วก็ตายด้วย ปีนี้นะครับ ต้นทุเรียนตายค่อนข้างเยอะ นะเยอะมากนะฮะก็ มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะปีนี้นะครับ โดนหมดทุกอย่างนะครับ เชื้อโรคเชื้อราไรแดงลมแล้งแล้วการจากลา นะครับการจากลาในที่นี้ก็คือต้นทุเรียนของเราเนี่ย ไปโดยที่ กำลังมีลูกติดลูกนะครับ พอ ลูกกำลังจะโต กับการว่าเขายืนต้นตายตายท้องกลมไปเลยนะครับมีเยอะมากนะครับปีนี้ คิดว่าปีนี้น่าจะหมดไป หลายต้นนะครับ บางส่วนก็ อาจจะเยอะหน่อยนะครับบางส่วนก็เป็นแปลงเลยก็มีนะครับสามร้อยต้นก็ตายหมดสามร้อยต้นก็มีนะ นะครับบาง บางเจ้านี่ต้นสี่ปีเหลือง เหลืองทั้งแปลงก็มีนะครับผมอยากจะ ฝาก เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับชาวสวนทุเรียนรุ่นใหม่ว่า ถ้าเรา สายป่านไม่พอหรือการลงทุนไม่พอเนี่ย นะครับ ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะครับมันอยู่ที่การลงทุนด้วยนะครับ แหล่งน้ำมีไหมนะครับอากาศสิ่งแวดล้อมเป็นแบบไหนดินเราเป็นแบบไหน ดูพื้นที่ของเราด้วยนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ฝากอะไรมากนะครับมีแค่นี้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับผม